พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศลาออกจากตำแหน่งแล้วนะครับหลังจากนี้เตรียมพร้อมที่จะสู้ศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทมในนามอิสระครับโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกนะครับว่าจะไม่สังกัดพรรคไหนขอเป็นอิสระนะครับและประกาศว่าอีกสามเดือนจะกลับมาใหม่ครับ
กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครว่า ผมก็คงจะต้องไปสมัครแข่งขันในการเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ถามว่าผมติดยึดกับอำนาจไหมไม่ใช่ แต่ผมต้องการจะมาทำงานที่มันยังค้างอยู่ที่ทำไปแล้วเนี่ย มันยังไม่เสร็จ จริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นอิสระ แต่ว่าเราจะมีกลุ่มรักกรุงเทพนะครับ ไม่ใช่พรรคการเมืองนะ เป็นกลุ่มคนที่ เอ่อ ห่วงใยบ้านเมืองรักกรุงเทพ เขาเขาตั้งกลุ่มขึ้นมารักกรุงเทพ แล้วก็ เขาก็มาบอกกับผมว่าเขาจะสนับสนุนผมก็เป็นเป็นเรื่องที่เราก็ขอบคุณ ผมยืนยันนะถ้าผมเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งมาจากการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย คนประเภท คนหนุ่มคนสาวคนไฟแรง แม้กระทั่งคนพิการบางส่วนเนี่ย ครึ่งหนึ่งจะมาเป็นผู้บริหารของกรุงเทพมหานครกับผม
ท่านผู้ว่าครับบางบางพรรคการเมืองยังไม่มีตัวที่จะลงสมัคร ถ้ามีพรรคการเมืองมาทาบทามท่านผู้ว่าจะลงสมัครในนามของพรรคการเมืองไหมครับ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
สาเหตุ
ผมต้องเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองนะครับ ผมไม่ได้รังเกียจพรรคการเมืองต่างๆ ผมขอขอบคุณใครที่อยากจะชักชวนผมเนี่ย แต่ผมอยากจะ ไปด้วยตัวเอง ผมยืนยันอยู่อย่างเดียวว่าผม จะต้องปฏิบัติให้ได้ สองประสานกับหน่วยข้างเคียงให้ได้ สามจะเอาคนคนหนุ่มคนสาวอ่ะ คนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเนี่ย แนวความคิดของเขาต่างๆเนี่ยผมเปิดรับหมด ผมยืนยันเลยนะครับ ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ที่มีผมเป็นผู้ว่าเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ย จะมีคนหนุ่มคนสาวที่หรือที่เขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย ครึ่ง ผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ
อยากให้ท่านลองประเมินคะแนนตัวเองครับเต็มสิบท่านคิดว่าทำหน้าที่ได้กี่คะแนนครับ
ผมอย่างน้อยครึ่งหนึ่งไปแล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ยผมจะสมัครใหม่เนี่ยเพราะจะทำที่เหลืออีกครึ่งนึงให้มันจบ
ก็คือทำอีกห้าคะแนนให้เต็มสิบใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ว่าทำไมประเมินคะแนนตัวเองน้อยจังห้าคะแนน ห้าคะแนนน้อยไปไหมครับหรือว่าหรือว่าทำไมได้แค่ครึ่งเดียวครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆว่ากันผมผมก็คิดว่าผมผมทำได้แค่ไหนเนี่ยแต่ย้อนไปยี่สิบสามสิบปีเนี่ยนโยบายที่สวยหรูมีใครเคยทำไหม
ครับ
ผมถามว่ามันไปสู่การปฏิบัติไหมไม่มีนะผมเนี่ยห้าปีเนี่ยมาปฏิบัติ
ครับ
ผมไม่ได้พูดตอนนั้นนะแต่ผมทำ นะครับก็นโยบายเขียนกันเยอะแยะหมดเลยเก่งทั้งหมดเลยเขาเขียนดีไหมดีมาก เขาเขียนไว้ดีมากแต่ ไปสู่การปฏิบัติมันไม่มีเคยมีใครทำท่านไปดูได้ย้อนหลังไปสักยี่สิบสามสิบปี
สุด
ผมเนี่ยห้าปีเนี่ยปฏิบัติ
สุด
ผมไม่ได้เป็นผู้ว่าแล้วนะตอนเนี้ย
แต่ว่าในกรณีที่ส่งต่อกระทรวงมหาดไทยเข้าครมไม่เกี่ยว
กรุงเทพต้องไปต่อนี่
ไปถามนายกเลย
ไปต่อได้เหรอคะ
ท่านผู้ว่า
อยู่ครมแล้ว
พี่คะแต่ว่าเรื่องนี้มันก็เหมือนเป็นเป็นเรื่องที่เราทำมาแต่ต้นนะคะที่จะ
ท่านผู้
ก็ชาวบ้านเลือกก็ได้เป็น
ท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าครับ
ผมคิดว่าผมทำงานนะนะ คือผมผมยืนยันอยู่อีกคำเดียวว่า นโยบายที่เขียนกันสวยหรูดูเท่เนี่ยมันไม่มีใครเคยทำแต่ผมเนี่ย เป็นคนทำ
Happy อะไรที่สุดค่ะโครงการที่รู้สึกว่าเราผลักดันมาสำเร็จ
ทุกอย่างเลย
เอาเอามากที่สุดอะค่ะ
มากเรื่อง อะไรที่เป็นความสุขของผมคือความสบายของพี่น้องประชาชนเนี่ยคือความสุขของผม
ผู้ว่าคะขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสว่าท่านแบบลังเลลังเลอะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ท่านตัดสินใจลงอะคะ
ผมไม่ได้ลังเลแต่แต่ก็
ที่ผ่านมาไม่ได้ลังเลเนาะ
ผมผมเป็นคนพูดน้อย
ครับท่านผู้ว่าครับก่อนหน้านี้เห็น
แต่ผมเป็นนักปฏิบัติไงผมไม่ใช่นักพูด
ก่อนหน้านี้ท่าทีพลเอกประยุทธ์สนับสนุนท่านผู้ว่าเป็นตัวแทนนะครับทำไมทำไมถึง
ผมผมไม่ได้ถามใครเลยผมไม่ได้ไม่ได้ให้ใครสนับสนุนเลยไม่
การเป็นผู้ว่ามาก่อนจะได้เปรียบ
ท่าน ท่านพลเอกประยุทธ์ยังเชิญชวนอยู่ไหมครับ
ไม่ได้เปรียบฮะประชาชนเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าใครเหมาะสม
ถ้า
ผมไม่ได้ปิดกั้นนะผมได้บอกไปแล้วว่าผู้สมัครคนอื่นเนี่ย โอ้โหโปรไฟล์ดีมากเลยท่านก็ลองดูเขานะ
ถ้า
ดูเขาคนไหนชอบคนไหน ใครรักใครชอบใครก็เลือกเขาแต่ถ้าตัวเลือกมันไม่มีก็มาเลือกอัศวินละกัน
ถ้าพล
นโยบายอะค่ะเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ย
รถไฟฟ้าไปถามกันนายกโน่น
ท่านอัศวินครับถ้าถ้าท่านประยุทธ์ชวนให้ลงในนามพรรคจะลงไหมครับ
ไม่มีไม่มีผม วันที่ยี่สิบแปด
ท่านคะจะมีนโยบายอะไรใหม่ๆออกมาไหมคะ
ยี่สิบแปดเดี๋ยวก็เจอกัน
ว่าจะ
ท่านผู้ว่าจะไปยื่นเอกสารเองไหม
รวบรวมนโยบายอะค่ะจากคนอื่นมา
อะไรนะ
จดหมายลาออกท่านต้องไปยื่นเองไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวทางส่วนราชการเขาไปส่งกันเองเซ็นไปแล้วพี่เซ็นไปแล้วเดี๋ยวก็
เซ็นไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ยี่สิบแปดเราเจอกันอีกรอบนึงใช่ไหม
ยี่สิบแปดเดี๋ยวจะประกาศนโยบายอีกที
กรุงเทพต้องไปต่อนี่คือสโลแกนที่จะใช้หาเสียงเลยไหมครับ
โอ้หลายเดี๋ยว ก็เดี๋ยวก็รอยี่สิบแปดแล้วกันนะ
จะมีนโยบายใหม่ๆอะไรออกมาไหมคะผู้
ฝากงานอะไรไหมคะตอนนี้เพราะว่า
ยี่สิบแปดก็เจอกัน
ว่า
ถือว่าสิ้นสุดภารกิจแล้ว
จบแล้วผมลาออกแล้ว ถ้าการลาออกนี่ท่านตัดสินใจเองร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ก็มันต้องตัดสินใจเองอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนเซ็น
แล้วเดี๋ยวท่านจะไปไหนต่อคะ
ไปหาเสียงดิ
ท่านผู้ว่าครับยังไง
เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยเหรอคะ
ไปลงพื้นที่ตรงไหนที่แรก
เปล่าเปล่ายังหรอกให้ เดี๋ยวมาละเนี่ยมา บอก พอบอกก็มามากราบองค์ท่านก่อนบอกฝากไว้ก่อนอีกสามเดือนจะกลับมาใหม่
อ๋อสักการะ โอ้โห สามเดือนจะกลับมาใหม่
ช่วยอวยพรผมด้วยแล้วกันสื่อ